สวัสดีครับ วันนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการยกเลิกการบล็อกเพื่อนใน Facebook นะครับ ก็คือว่า วันดีคืนดีเนี่ยนะครับ เราไปบล็อกเพื่อนใน Facebook แล้วนะครับ เกิดอยากจะเลิกบล็อกนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ แตะไปที่ Facebook นะครับ แตะไปเลยนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ อันนี้คือหน้าฟีด นะครับ หน้าฟีด ปกติของเรานี่แหละนะครับ วันนี้นะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆนะครับ แตะมาที่ 3 ขีดนะครับ เมนูนะครับ 3 ขีดตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Android นะครับ 3 ขีดก็จะอยู่ด้านบนนะครับ แตะไปเลยครับตรง 3 ขีดนะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมาเจอคำว่าการตั้งค่าตรงนี้นะครับ หากใครยังไม่มีนะครับ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นก็ มาเลือกการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ แตะไปเลย จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเจอ กลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลนะครับ ให้เรามาเลือกที่ หัวข้อนี้นะครับ การบล็อกนะครับ แตะไปเลย เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นรายชื่อ คนที่เราทำการบล็อกไว้นะครับเนี่ยก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ สมมติว่าใครอยากจะเลิกบล็อกคนไหนนะครับ เราก็กดตรงที่คำว่าเลิกบล็อกที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเลิกบล็อกคนนี้นะครับผมกดที่เลิกบล็อกปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาบอกว่าเนี่ยหากคุณเลิกบล็อกคนนี้นะครับ เขาอาจจะสามารถเห็นไทม์ไลน์ ของคุณหรือติดต่อคุณได้นะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของคุณนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่าเลิกบล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการ ยกเลิกการบล็อกเพื่อนที่อยู่ใน Facebook ของเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ